นี่หัวปลีก็มีคะน้าค่ะกวางตุ้ง นี่ผักอะไรวะเนี่ย ไม่รู้จักอ่ะ อันนี้ผักบุ้ง อืม มีให้เลือกเยอะแยะเลยผักผักผักแล้วก็ผักค่ะ ผัก สวัสดีเพื่อนๆถึงแล้ว เมโตโดโรบิโน โรบิโน เราจะไปออก ออกประตูหกประตูห้ากับประตูหก เราจะเดินไปนะครับ ประตูห้าและประตูหก เมโตโรบิโน เมโตนี้ก็จะมีเวียดนาม สองเวียดนามด้วยกัน แล้วก็ เสียงดังหน่อยนะเดี๋ยวออกไปเจอกันข้างนอกดีกว่าเสียงดังมาก คุยไม่รู้เรื่อง ออกประตูหก ขึ้นไปเลยครับ สวัสดีจ้าพบกับช่อง Ying Kob Lunla เจอกันอีกแล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปเวียดนาม เมโตโรบิโนอ่า เวียดนามตรงนี้มีถึงสองเวียดนามอ่าเดินออกไปก็ถึง เดินออกไปประมาณสุดตึกประมาณสักสองป้ายรถเมล์ก็จะถึง เอ่อโรบิโนนะคะตลาดเวียดนามแต่มีอีกเวียดนามหนึ่งคือต้องนั่งรถไปเขาเรียกว่าสัตวุธอ่าต้องนั่งรถเมล์ไปเก้าห้าสี่หรือยังไงเนี่ยรถตู้ อ่าแต่วันนี้เดี๋ยวตอนนี้เราอ่า อี พี นี้เราจะพาไปเมโทร เอ่อโรบิโนนะคะเราจะไปที่เวียดนามโรบิโนเดินไปเนี่ย เดินไปสุดตึกนี่ก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้ว นะประมาณสองป้ายรถเมล์ นะคะ อืม มันก็จะมีผักขายมีพวกเครื่องใน หมูขาย นะคะแล้วก็มี ของแห้งอ่ามีเส้น มีข้าวเหนียว มีผักเดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอนะว่ามีอะไรบ้าง เนี่ย มีจะเดินผ่านตรงนี้เลยเนี่ย ถ้าใครขึ้นมาปุ๊บออกประตูหกนะเมโทรประตูหก เดินผ่านบทคิดนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวทางนู้น อ่าเดินผ่านบทคิดจะนั่งรถไปไปก็ได้สองป้าย แต่มันประตูมันไกลอ่ะเดินไปก็ได้ ไปเวียดนามเนี่ยนะโรบิโน่นะ อืม เมื่อเพื่อนๆเดินมาสุดสุดถนนแล้วเนี่ยมันจะมีทางข้าม นี่เดี๋ยวจะเพื่อนๆดูนี่ สุดถนนมีทางข้าม ข้ามถนนเลยแล้วเลี้ยวซ้ายจ้า ข้ามถนน ข้ามถนนอีกอันหนึ่ง ไปข้าม ก็ประตูนี้เลี้ยวซ้ายเลยเข้าไปเลย เห็นเห็นกำแพงไหม อืมกำแพง เลี้ยวซ้ายเลยจ้า เข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย ตึกแรกเลยจ้า ตึกแรกนี่เลยเดินเข้ามาเลย หาง่าย นี่ประตูทางเข้า มันสีเหลืองๆเนี่ย ประตูทางเข้า ง่ายมาก ประตูแรกเลยนี่เวียดนาม ใครๆก็มาซื้อกันที่นี่แหละ แฟบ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  ฮึบ โอ้ยสุดยอด นี่ไง เข้ามาแล้ว ยาว หัวก็มีนี่ โอ้ผักเพียบครับผักเพียบครับถั่วงอกครับ ผักเพียบเลยครับ หมู นี่มีผักอะไรมั่ง เอาถั่วงอก หมูก็เป็นหมู ดูดิ ไส้ เครื่องใน มีทุกอย่างครับหมูหมู มะระด้วยเจมะระมะระ สารพัดจะมีต้นพริก ผลไม้ โอ้ ผลไม้ ลูกอะไรนะ อุ้ยเผือก เผือกมัน ไอ้ยะ อุ้ยตายแล้ว ต้นอะไรใบอะไรเนี่ย มะระ โหระพา นี่มีกุ้งด้วยอ่ะ กุ้งกุ้งกุ้งเป็นๆเลย ไส้ ผ้าคีริ้ว เป็ด หอยหอยหอย คะน้าหมด คะน้าไม่มีจะมีผักบุ้ง นี่คะน้าเปล่าวะ ถั่ว มะระ มะม่วง ไส้หัวใจ โอ้ย ดูสารพัดจะมี
ตัดหัวแล้วไงกินตรงนี้แหละ ใช่ ปลาอันนี้มันโลเท่าไหร่ปลาอันนี้หรือเปล่าที่เอาไปทำลาบนี่เหรอ
ปลากระพงปลากระพง ปลากระพง
มันโลเท่าไหร่ กระพงมันนึ่งมะนาว
ปลาหมึกนี่ปลาหมึกกล้วยน่ากินน่ะ
อืม ตัวไม่ใหญ่
ใหญ่ กุ้งปู สุดเอ๊ะอะ ไม่เคยเห็นครับ นี่อะไร อ๋อ กุ้งนี่อะไรอะปลาอะไรอะ ปลาอะไรก็ไม่รู้อะ ปลาไหลเหรอ อือ โอ้ได้น้อย
Ngon được, cái này nè.
กัน
Nó này thì về làm.
ฟักก็มี กุ้งก็มีเนี่ย
Con muốn đi chơi. Lấy gì coi?
อือฮึ
Cái này ngọt lắm. À cái này
ม่วง
Ôi sao xoài to thế? Cái này bao tiền cân đây?
Đấy hai trăm rưỡi.
กุ้ง หอยหอยหอย โหเนี่ยน่ากินเนี่ย นี่น่ากิน อือหือ มีเต้าหู้ถั่วงอก โห ตอนนี้เราก็จะอยู่ในร้านเครื่องปรุงต่างๆเลยจ้า มีสารพัดเลยนะคะ มีเส้นต่างๆนะคะ มีเห็ด แล้วก็ มีข้าวเหนียว นี่อันนี้นะคะ วุ้นเส้นอร่อยมากๆ เหนียวนุ่ม อืม แล้วก็มีข้าวเหนียว นี่ อันนี้เรียกว่า ข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวเวียดนาม อืม อันนี้อร่อยมากค่ะ เส้นเล็กค่ะ แนะนำเลย และอันนี้ค่ะ เส้นขนมจีน ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ ซื้อของไปบ้านก่อนนะ ยังไงก็ตามๆมากันนะจ๊ะ มาดูกัน มาเที่ยว และเครื่องปรุงต่างๆเยอะแยะเลย ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ ถือของเยอะแยะเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  แล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ